อ่ะ
อ่ะพี่แบร์
พี่อยากบอกณเดชน์กดดันไหมเพราะภาคที่แล้วรายได้มันค่อนข้างสูง
500 อ๋อ
ส่วนตัวไม่กดดันเลยครับกดดันแค่ว่าคนดูจะรู้สึกไงกับทิศทางของธี่หยด2ที่ทางทีมงานพี่ผู้กำกับกับทางโปรดิวเซอร์เนี่ยได้ กะเกณฑ์กันไว้นะครับเพราะว่าภาคนี้พอเรา พอภาพของธี่หยดเนี่ยมันชัดเจนมากขึ้นธี่หยด2ก็เลยเพิ่มเติมอะไรหลายอย่างที่เรารู้สึกว่าคนดูอยากที่จะดู
อืม
นะครับผมแล้วก็ เราก็ได้เอาไอเดียที่คนดูได้ร่วมแชร์กันเนี่ยมาเพิ่มเติมมาปรับแต่งให้มันดีขึ้นด้วย
อืม
ก็จริงๆก็ขอบคุณแฟนตั้งแต่ธี่หยดแรกเลยที่ให้การตอบรับมาอย่างดีมากๆนะครับจนเป็นปรากฏการณ์หนึ่งของแฟรนไชส์ธี่หยด แล้วผมก็เชื่อว่าธี่หยด2เนี่ยน่าจะตอบโจทย์คนดูได้อย่างดีมากๆอีกอย่างหนึ่งคือภาคนี้ส่วนตัวที่ผมรู้สึกคือคนดูที่ดูจากภาคแรกแล้วเข้าใจเรื่องราวเนี่ยภาคนี้อิ่มแน่นอน
อืม
คือมันมีทั้งภาคของ การบู๊แอคชั่นนะความสยองขวัญแล้วก็พัฒนาการของตัวละครหลายๆตัวในครอบครัวตระกูลตัวยอเนี่ยที่จะมีเรียกว่ามีบทมากขึ้นมีบทบาทมากขึ้น มีแอคชั่นมากขึ้นนะครับผมรวมถึงตอนท้ายของเรื่อง
อืม
ซึ่งส่วนตัวผมเองบอกอยากให้ทุกคนได้รอดูมันจะเป็นการที่ทำให้คนดูรู้สึกอิ่มไปกับครอบครัวของ ธี่หยดครับ
พี่แบร์เนื้อเรื่องมันจะหนักขึ้นไหมคะ หมายความว่าความกดดันอะไรเงี้ยคนดู
หรือว่ามันจะโดด
มัน
อาจจะต้องเตรียมสภาวะจิตใจยังไงเข้าไปดู
ภาคแรกลง
มันจะค่อยๆตอนแรกๆจะค่อยๆค่อยๆนำเรื่องก่อนครับแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยจะเหมือนรถไฟเหาะเลย
อืม อืม
คือทุกอย่าง จะเป็นอะไรที่คนดูอาจจะคาดเดาไม่ได้ตลอดเวลามันจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งเราอาจจะไม่ได้อ้างอิงจากตัวหนังสือหรือว่าเป็นตัว
อืม
เรื่องเล่าแบบโดยตรงขนาดนั้นนะครับเราก็มีการดัดแปลงเพิ่มเติมให้มันรู้สึกว่ามันสนุกมากขึ้นมันมันมากขึ้นมันหลอนมากขึ้น
อืม อืม
นะครับแล้วก็ คือจะบอกว่าในฐานะนักแสดงที่ทำงานเนี่ยภาคนั้นเหนื่อยมาก
อ่า
เหนื่อยมากแล้วก็คิดว่าคนดูน่าจะรู้สึกแบบ มันไปกับพวกเรา
ตอนถ่ายมือเจ็บไหมคะหรือว่า
ตอนนั้นยัง
ช่วงนั้น
ตอนนั้นยังครับตอนนั้นยังปกติดีครับเรายังเต็มที่กันได้อยู่ครับ
ในใจเราคิดว่ามันจะทุบสถิติรายได้เดิม เพราะว่าแค่อาทิตย์แรกบัตรก็เต็มหมดแล้ว
ทุบได้ไหมเนี่ยผมไม่แน่ใจแต่ผมเชื่อว่า คนดู บางท่านนะครับผมอาจจะมีความรู้สึกว่าอยากให้มันเป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์เหมือนกัน
อืม
นะครับแล้วก็ ยังไงก็ฝากด้วยกันครับผมเข้าใจว่าช่วงนี้มันมีเรื่องราวของอุทกภัยหรือว่าเรื่องราวของปัญหาหลายๆอย่างที่เกิดขึ้น ถ้าใครมีโอกาสนะครับผมสามารถที่จะเดินทางหรือว่า มีสภาวะคล่องที่จะมาดูธี่หยด2ได้เนี่ยอยากจะเรียนเชิญทุกท่านมาร่วมเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์กันนะครับผมแต่ถ้าใครที่ยังไม่มีโอกาสหรือว่ายังไม่สะดวกเนี่ยผมว่าในภายภาคหน้า ไม่อยากให้มาติดตามธี่หยดภาค2กันได้เยอะครับ
มีคุยกับทีมไหมคะว่าแบบว่าถ้าไม่เกิน500 ล้านจะบอก
หรือถ้าเกินสถิติเดิมต้องมีการแก้บน
จะทำอะไร
เมื่อกี้ยี่บอกว่าเดี๋ยวถ้าเกิน5 ล้านจะโกน
เหรอ
พูดเล่นพูดเล่นแบบพูดเล่นๆกันเฉยๆ
อ๋อ
คือ ไม่คาดหวังอะไรครับเพราะว่าภาคแรกอ่ะเราก็ไม่ได้คาดหวังอะไรกันเลยเราแค่รู้สึกว่ามันสนุกมากๆนะครับแล้วก็ภาค2เนี่ยผมว่ามันยิ่งสนุกกว่าเพราะว่าคนดูได้เดินทางไปกับพวกเราแล้วในธี่หยด1ธี่หยด2เนี่ยผมว่าคนดูรู้สึกคาราคาซังคาใจมาตลอดว่าแบบเฮ้ยมันมีหลายๆคำถามมันมีหลายอย่างที่มันยังไม่รู้สึกว่าคลี่คลายภาค2เนี่ยจะตอบโจทย์ทุกอย่างและอย่างที่ผมบอกตอนท้ายของเรื่องเนี่ยฟินแน่นอน
ค่ะ
อืม
ตอนณเดชน์กลายเป็นพระเอกขวัญใจหนังทั่วโลกไปแล้ว
อืม
มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าผลงานที่เราร่วมเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวธี่หยดเนี่ย มันเป็นที่ชื่นชอบกับใครหลายๆคนนะฮะผมเดินถนนผมนั่งวินมอเตอร์ไซค์ผมนั่งรถ สาธารณะอะไรก็ตามผมจะได้ยินเสียงตลอดเลยว่าเวลาเขาทักทายเขาจะพูดถึงธี่หยดตลอด
อืม
เขาพูดถึงพี่ยักษ์ตลอดแล้วผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มันทำให้เรารู้สึกว่าเราก็มีคุณค่า
อืม
ในคือเราเต็มที่กับงานแหละแต่ว่าอันนี้มันเป็นเหมือนกับอีกหนึ่งกำไรความรู้สึกที่เราได้รับจากคนดูที่เขารู้สึกว่าเขาชอบธี่หยด และผมก็มั่นใจอีกครั้งหนึ่งว่าธี่หยด2ยังไงก็ มันกว่าเดิม
แน่นอนอ่ะ
อย่างนี้หนังก็ประสบ
แน่นอน
ถาม
ความสำเร็จละครเวทีก็ประสบความสำเร็จหลายคนเลยมองว่าเป็นปีทองก่อนแต่ง
full stop เลย โอ
เออ้
โอ้
ก็ผมว่ามันก็หลายๆอย่างอาจจะเป็นเพราะช่วงเวลาจังหวะคนดูก็เลยรู้สึกว่าอาจจะเข้าใจว่ามันเป็นปีทองแต่ผมก็เชื่อว่า หลายๆอย่างอาจจะเป็นเรื่องของโอกาสและจังหวะมากกว่าที่เราได้มีโอกาสที่จะได้ทำอะไรที่มันแปลกใหม่
ค่ะ
ทำให้คนดูรู้สึกว่า ได้สัมผัสเราในอีกบทบาทหนึ่งอีกมุมหนึ่งของการแสดงอะไรเงี้ยครับ
เพิ่งจะผ่านมาครบรอบไปเนาะพี่แบร์เนาะ
13 ปี
ครับผม
อืม
หวานจนเค้กจืดหมดแล้วค่ะตอนเนี้ย
เออ
ครับก็ พอมีเวลาว่างก็พากันไปกินข้าวแล้วก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวจะเป็นการฉลองครบรอบอะไรเงี้ย
อย่างไรคนฮือฮากับรูปที่เลื่อนไปแล้วตกใจ
ชีสชีส
ครับผม
นี่พี่ขยายความหน่อยพี่เขียนไม่ถูก
เออ
ฮะ
มันยังไง
พี่เขียนไม่ถูกพี่บรรยายไม่ถูกว่ายังไง
moment นั้น moment นั้นนี่คือเราชวนหรือยังไง
ใครเป็นคนดีไซน์ท่าหรือไงเอ่ย
เราชวนน้องคิสกันหรือยังไง
ไม่มันก็แบบ ด้วย <laughs> ตาม feel อะไรเงี้ย เป็น feel ว่าแบบ ก็แบบโตๆแล้วเนาะก็
เออ
แบบเรื่องภาษากายมันก็คงเป็นเรื่องแบบปกติที่เราทำอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
อันนี้คิดก่อนกินสปาเกตตี้อันนั้นหรือเปล่าหรือว่า
ฮะ
กินก่อน
สปาเกตตี้
คิสก่อน
หรือ
สีดำแล้วที่
กิน
ว่า
ตกใจกันว่า
หรือว่ากินก่อน
กินก่อนหรือว่า
ฟันเลอะก่อนหรือจุกก่อน
หลังจากสปาเกตตี้ฟันดำอีกนะ
เอาจริงเหรอ
อ๋อ
โอ้โห
อดทนนะอดทน
เป็นไงปีนี้มัน
แต่หมากเขาไปแต่บอกว่าแต่งเถอะอะไรเงี้ย
อ๋อ
อืม
ครับผม ทั้งคิมทั้งหมากก็ direct มาตลอดเลย
อ่า
ว่า
ว่าเลิกเมื่อไหร่จะได้เลิกคะเลิกวันไหนคะ
อ่า
กำหนดเลิกเลยอะไรอย่างเงี้ย
ถามแทนนักข่าวเลย
แต่อยากบอกไปออกรายการเขาบอกว่าปีหน้าก็คือทุกที่จะเป็นที่พรีเวดดิ้ง
อืม
เราก็ plan ไว้กันอย่างนั้นแหละครับว่าปีหน้าน่าจะต้อง คือจริงๆมันก็เป็นความแบบเป็น ความฝันของเราว่าเราอยากจะไปถ่ายพรีเวดดิ้งในสถานที่ที่เรารู้สึกว่าเราชอบแล้วก็สถานที่ใหม่ที่เราอยากจะไปอะไรอย่างเงี้ยครับก็คงน่าจะเป็นอีกหนึ่งไอเดียที่เราอยากให้มันเป็นส่วนหนึ่งในการเดินทาง
อืม อืม
ก่อนที่จะไปถึงวันสำคัญอีกหนึ่งวันของเราในชีวิตของเรา
เห็นย่าบอกว่าอัปเดตคือย่าบอกว่าจะจัดสามที่อะค่ะพี่แบร์เบื้องต้น
เบื้องต้นน่าจะเป็นอย่างนั้นครับเพราะเรามีตัวอย่างไงทั้งหมากคิมใช่ไหมเขาก็จัด3ที่อะไรเงี้ยซึ่งผมว่าคนส่วนใหญ่ก็จัดประมาณเนี้ยครับถ้า ด้วยความที่ว่าตัวผมเองก็ญาติพี่น้อง ต่างจังหวัดก็เยอะอะไรเงี้ยครับแล้วตัวของครอบครัวของย่าเองก็อยู่ที่ต่างประเทศด้วยเราก็เลยอยากให้มัน เป็นอีกหนึ่งอารมณ์และบรรยากาศนะฮะของสีสันในแต่ละเขาเรียกว่าครอบครัวอะไรเงี้ยครับ
มันมีอะไรคืบหน้าบ้างไหมพี่แบร์นอกจากแบบไอเดียการจัดงานมันมาแล้วอะค่ะ
เออ
ฤกษ์อะไรมาหรือยัง
ยังเลยครับยังเลยครับมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามจังหวะและโอกาสครับแต่ว่าถามว่าตอนนี้ก็แค่รู้สึกว่ายังไม่ได้แบบอยากจะแบบกระทืบเท้าฟันธงว่าต้องเป็นวันนั้นวันนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่ปีหน้าเนี่ยก็คงจะต้อง plan กันให้เรียบร้อยเพราะว่าเวลามันผ่านไปเร็วนี่ก็เดี๋ยวจะปลายปีแล้ว
เริ่มตื่นเต้น เริ่มตื่นเต้นเลยยังคะกับความรู้สึกที่ควรจะลุ้นตลอด
ก็ตื่นเต้นตลอดทุกครั้งที่กลับมาคุยกันเรื่องนี้ครับคือเราไม่ได้แบบ คุยกันแบบนั่งคุยกันเป็นวันเป็นคืนในเรื่องเรื่องเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับเมื่อไหร่ที่ความคิดมันเข้ามาอารมณ์มันเข้ามาแล้วก็พูดคุยกันว่าแบบเออจะชวนใครจะเป็นแบบไหนแนวทางไงหรือว่ามีการส่งอัปเดตกันเรื่องของแบบdecoration หรืออะไรพวกเนี้ยก็จะส่งพวกเนี้ยให้กันตลอดเพื่อให้มันแบบ จำได้เดี๋ยวพอถึงเวลาจริงๆมันก็ pop up มาเออนี่ไงเราเคย save รูปนี้ไปไงเอ้ยเราเคยคุยกันอย่างนั้นไว้ไงอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าถ้าไปถึงเวลาจริงๆแล้วมันมานั่งคิดบางทีมันคิดไม่ออกนะพี่แต่ว่าถ้าอะไรปล่อยให้เวลามันเป็นตัว
ไม่ทัน
ขัดเงาเรา
อืม
ว่าแบบเราจริงๆแล้วเราอยากได้แบบไหนเราชอบแบบไหนอะไรเงี้ยมันน่าจะชัดเจนมากกว่า
ไอ้ครบถ้วนเนาะไม่ตกหล่นพี่แบร์แล้วย้อนกลับไปวันที่วันเซอรี่วันนั้นนอกจากเจอกันมันมีอะไรให้กันไหมคะ
ครับ ไม่มีเลย ไม่มีเราแค่ตั้งใจว่าแบบไปกินข้าวกันแล้วก็แบบ
อ๋อ
คือ มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่แบบ item ไม่ค่อยเข้าอะไรเงี้ยเข้าใจไหม แบบว่า
ทำไมอ่ะไม่มี
มันไม่
request เหรอ
ไม่มีไม่เคยมีใคร request อะไรใครเลยแต่แค่แบบมันอาจจะเป็น อาจจะเริ่ม แบบยังไม่ใช่จังหวะที่รู้สึกว่าอยากซื้อของแบบนี้ให้หรืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นจังหวะแค่แบบแค่ได้ไปกินข้าวด้วยกันแล้วก็มีความสุขด้วยกันมันก็พอแล้วอะไรเงี้ยตอนนี้กำลังอินแบบว่านั่งดูไล่หนังแบบเก่าๆดูแฮร์รี่พอตเตอร์ดู Twilight ดูอะไรอย่างเงี้ย แบบเป็นแนวนั้นมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะ
ซื้อตั๋วหนังไป ซื้อตั๋วหนังพาไปดูธี่หยด 2
วันนี้ก็มาแต่ว่า
เออ
ไม่คงไม่กล้าดู
อ๋อกลัว
กลัวภาคแรกก็ไม่ไหว
แต่เขาดูใกล้เราเขาไม่กลัวหรอก
โอ้โหกลับไปก็เดี๋ยวนอนไม่หลับ
อ๋อเหรออ๋อ
นอนไม่หลับ
ก็เราต้องมานั่งปลอบอีกอะเนาะ
ครับผมหลับก่อนตลอดเลย
อะไรวะทิ้งด้วยเหรอ